ฮอตสุดๆ น้องต้นข้าว งานเข้าแบบรัวๆ มีคิวงานจองข้ามไปถึง สอง ปี เป็นคิวงานเฉพาะกับศรสุพรรณโชว์เท่านั้นไม่รวมกับคิวงานเจ้าภาพอื่นๆนะครับ ทางสิริโชคมีแจ้งตารางคิวงานกับน้องต้นข้าวล่าสุดไว้ดังนี้ เตรียมพบกับความสนุกคูณสองได้ทุกพื้นที่ คอนเสิร์ตน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนกับศรสุพรรณโชว์วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกแปด งานหน้าอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด งานกะหรี่ปั๊บสระบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี วันที่ หก กันยายน หกแปด งานพระนครแฟร์ บางเขนกรุงเทพ วันที่ สิบสาม กันยายน หกแปด งานวัดป่าเลไล อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบสอง ตุลาคม หกแปด งานตลาดศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด งานวัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด งานวัดบางซ้ายใน อำเภอบางซ้าย จังหวัดอยุธยา วันที่ สี่ มกราคม หกเก้า งานวัดเกาะแก้ว อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท วันที่ เก้า มกราคม หกเก้า งานวัดไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกเก้า งานวัดปุรณาวาสทวีวัฒนาสายสาม กรุงเทพ วันที่ สิบห้า มีนาคม หกเก้า งานวัดชาวเหนือ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกเก้า งานวัดโพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม และวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เจ็ดสิบ งานวัดโพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม และนี่ก็เป็นคิวงานของน้องต้นข้าวบนเวทีศรสุพรรณโชว์